พูดถึงพรรคเพื่อไทย ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะห้ามเลือดหยุดไหม คือตอนนี้อย่างที่ทุกคนทราบก็คือว่า พอนายใหญ่ต้องเดินคอตกกลับเข้าคุกไปเนี่ยนะครับเข้าคุกจริงๆไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เกิดความระส่ำระสายเกิดขึ้นในบรรดาสสพรรคเพื่อไทยเพราะว่าสสส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นธรรมชาติแหละนะ ไอ้ที่ไหนอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญก็ไปอยู่ตรงนั้น พอวันใดวันหนึ่งเห็นว่าเอ้ยท่าทางจะแย่แล้วเขาก็ต้องขยับขยายหาที่ นะ เพื่อไทยเองก็สถานการณ์ไม่ต่างกันกับที่พูดไป ล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับ ชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบสสอุบลราชธานีแปดสมัยหลายคนรู้จักชื่อในนามของชูวิทย์กุย นะ ยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคเรียบร้อยนะไปไหนครับไปกล้าธรรมโอ้นะโอ้ เนี่ยพอมาพอคนออกคนหนึ่งปุ๊บมันก็กระเพื่อม พอวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลือกตั้งซ่อมเขตห้าศรีสะเกษ แพ้ภูมิใจไทยอีกทั้งๆที่เป็นพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทย จะแพ้ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคือแพ้ ละสัมละสายเลยครับล่าสุดเนี่ยนะครับจากอีสาน มากทมแม้ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นแต่อย่าลืมนะครับว่าสสเนี่ยก็ต้องพึ่งฐานคะแนนของสก เมื่อวานนี้ มีสกพรรคเพื่อไทยนะครับนายสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาเป็นสกลาดกระบังเป็นอดีตประธานสภากรุงเทพมหานครเนี่ย ยกทีมนะสมาชิกสกของพรรคเพื่อไทยหลายคนเลยแล้วก็มีสกพรรคอื่นด้วย นะอิสระด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับยกทีมไปซบกับพรรคกล้าธรรมพรรคกล้าธรรมเขาก็ จะเปิดวอในสนามกทมเหมือนกันนะตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มการเมืองท้องถิ่นเข้ามาอันนั้นก็ว่าไปเรื่องอนาคตแต่ประเด็นคือ ฐานคะแนนสำคัญของพรรคเพื่อไทย ย้ายพรรคออกไป นะ ก็ทำให้คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเนี่ยนะครับ ก็ออกมาบอกว่า สาเหตุที่ นายสุรจิตเนี่ยอดีตประธานสภากทมสกลาดกระบังของพรรคเพื่อไทยออกมาออกมาอ้างเหตุผลว่าที่ต้องลาออกเพราะว่า พรรคไม่เอื้อการทำงานให้กับสกสรวงศ์เทียนทองบอกว่าออกก็ออกไปอย่าเผาบ้านตัวเอง นะแต่เอาละไม่ได้มีสาระอะไรสำคัญหรอกก็เป็นการโต้กันไปโต้กันมาว่าออกไปแล้วมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้นะเผาบ้านตัวเองนะเออ แต่ประเด็นคือนี่คือสัญญาณให้เห็นว่าที่นักวิเคราะห์การเมืองบอกว่าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยนะครับ จากร้อยกว่าๆเนี่ยนะฮะ จากการมาเป็นพรรคระดับกลางๆ หกสิบ เจ็ดสิบ ที่นั่งเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง โอกาสเป็นไปได้ นะ ดูจากแรงกระเพื่อมต่างๆแล้วคอยดูนะครับว่าข่าวแบบเนี้ย จะยังไม่จบแค่นี้จะยังมีมาเรื่อยๆยิ่งสี่เดือนที่ผ่านที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะทำงานเข้าเป้ามากขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ กระเทือนแน่นอน นะ เลือดจะไหลออกทั้งไหลทั้งซึมทั้งอะไรออกมาเนี่ยเป็น ลำธารเลยทีเดียวอันนี้ติดตามกันต่อไปนะครับ